เทศบาลเมืองมหาสารคามร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและปฏิญาณถวายความจงรักภักดีเนื่องในวันระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์เมื่อวันที่ 6 เมษายน 2564 เวลา 9 นาฬิกาที่หอประชุมศูนย์ราชการจังหวัดมหาสารคาม นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม เป็นประธานพิธีถวายเครื่องราชสักการะและปฏิญาณถวายความจงรักภักดีเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชและวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์จังหวัดมหาสารคามโอกาสนี้นายสายัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายอรรถพลแก้วมนตรี รองปลัดเทศบาล พร้อมด้วยนายจักรพันธ์เลิศณรงค์ศิลป์นักจัดการงานทะเบียนและบัตรชำนาญการ เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีคณะข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ผู้แทนรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กลุ่มพลังมวลชน พ่อค้าประชาชนร่วมกิจกรรมดังกล่าวโดยพร้อมเพรียง วันที่ 6 เมษายน พุทธศักราช 2325 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชหรือพระรามาธิบดีที่ 1 เสด็จปราบดาภิเษกขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และทรงสร้างกรุงเทพมหานครเป็นเมืองหลวงของไทยมาจนถึงทุกวันนี้ต่อมาในปีพุทธศักราช 2416 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หล่อพระบรมรูปของรัชกาลที่ 1 ถึงรัชกาลที่ 4 เพื่อประดิษฐานไว้ให้พระมหากษัตริย์องค์ต่อมาและพระบรมวงศานุวงศ์รวมถึงข้าราชการและประชาชนได้ถวายบังคมระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นธรรมเนียมปีละครั้งโดยได้มีการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญไปประดิษฐานไว้บนพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทและได้มีการย้ายที่ไปอีกหลายครั้ง ไม่ว่าจะเป็นพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาทหรือพระที่นั่งศิวาลัยมหาปราสาทในสมัยรัชกาลที่ 6 โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้อัญเชิญพระบรมรูปของทั้ง 4 พระองค์ประดิษฐานไว้ณปราสาทพระเทพบิดรที่วัดพระศรีรัตนศาสดารามพร้อมกับพระบรมรูปของรัชกาลที่ 5 ทั้งนี้การซ่อมแซมก่อสร้างและประดิษฐานพระบรมรูปทั้ง 5 รัชกาลมาแล้วเสร็จในเดือนเมษายนพุทธศักราช 2461 จึงได้มีพระบรมราชโองการประกาศตั้งพระราชพิธีถวายบังคมพระบรมรูปในวันที่ 6 เมษายนในปีนั้นและได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกว่าวันจักรี เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า ที่ทรงเปรียบเสมือนร่มโพธิ์ทองแห่งสยาม หน่วยงานราชการ เอกชน และภาคประชาชน จังหวัดมหาสารคาม จึงได้จัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และปฏิญาณถวายความจงรักภักดี เพื่อระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และมหาจักรีบรมราชวงศ์ ทั้งนี้นายเกียรติศักดิ์ ตรงศิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ได้ถวายเครื่องราชสักการะต่อหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช กล่าวคำถวายราชสดุดี พร้อมนำพสกนิกรทุกหมู่เหล่า กล่าวปฏิญาณถวายความจงรักภักดี ในการนี้ นายสายัณห์ ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายอรรถพลแก้วมนตรี รองปลัดเทศบาล พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลเข้าร่วมกิจกรรม โดยมีคณะข้าราชการ ทหาร ตำรวจ ผู้แทนรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กลุ่มพลังมวลชน พ่อค้า ประชาชนร่วมกิจกรรมดังกล่าวโดยพร้อมเพรียง
ในวโรกาสบรมราชวงศ์ ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณวุ่นวาย ไม่มีผู้ใดระงับผู้เข็ญต่ออาณาประชาราษฎร์ได้ สมเด็จเจ้าพระ
ครับ พร้อมครับ หนึ่ง สอง สาม